สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มา อธิบายเกี่ยวกับการใช้คู่มือออนไลน์ครับ ผมใช้หัวข้อว่า MGM คู่มือออนไลน์ในการทำธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ เมื่อพี่ๆทีมงานหรือว่ามีสมาชิกใหม่สมัครเข้ามาเนาะอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน อันดับแรกให้เราส่งคู่มือออนไลน์ ตัวนี้ ให้กับทีมงานได้เลยนะครับ ผมจะอัปเดตแล้วก็ทยอยลงข้อมูลสำคัญและคลิปดีๆมาให้ ทีมงานเราได้ใช้กันนะครับ อันดับแรก ผมอยากแนะนำคร่าวๆก่อนว่า คลิป คู่มือออนไลน์เรานั้นจะมีอยู่3หน้านะครับ ทั้งหมดครับ สั้นๆครับไม่ยาวครับ โอเคเรามาดูหน้าแรกครับก็คือหน้านี้เลยครับหน้า MGM คู่มือออนไลน์เนาะ โอเค จะมีอยู่ มี คลิป YouTube แดงๆมีศรีกรุงมีเกต24อินชัวมีศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ มีไอคอนคน3คน meeting มีหลอดไฟเหลืองๆแล้วก็มี ไอคอนศรีกรุงทัศน์ landing page ศรีกรุงเอ็มและศรีกรุงนิวสุดท้ายก็คือหน้าแรกเนาะ จะมีโลโก้ SKT ก็คือโลโก้ทีมเราสนับสนุนครับ นี่คือหน้าแรกครับทำความรู้จักหน้าแรกก่อน ส่วนหน้าถัดไปเนาะเราแตะตรงไหนสักที่หนึ่งของหน้าแรกครับ เราอยากแตะตรงไหนเราลองแตะที่ เกต24เข้าไปนะครับ แตะเกต24เข้าไปดูว่าจะไปเจอหน้า2เป็นหน้าตาแบบไหนปั๊บ ครับ นี่ครับหน้า2ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ครับ หน้า2ก็จะมีเมนูให้เรา เข้ามาชมคลิปครับเช่นวิธีการสมัครสมาชิกเกต24ขั้นตอนการซื้อประกันโควิด เช็คเบี้ยซื้อประกัน บนเว็บไซต์เกต24แบบนี้นี่คือหน้า2นะครับ ขออธิบายหน้า2นะครับ หน้า2มุมขวาด้านล่างจะมีปุ่มบ้าน เล็กๆกลมๆสีเขียวอันนี้หากเราต้องการที่จะกลับไปหน้าแรกเราก็แตะตรงนี้ได้ครับ อำนวยความสะดวกไว้เรียบร้อยครับส่วนเราสงสัยในคลิปไหนเราสามารถที่จะแตะไอคอนไลน์ด้านบนได้นะครับตรงนี้ครับแตะไอคอนไลน์ได้ โอเคนี่คือหน้า2เราจะไปหน้า3นะครับ การที่จะไปหน้า3เราก็แตะตรงไหนสักที่หนึ่งของเมนูเนาะโอเคผมจะแตะคำว่า วิธีสมัคร สมาชิกเกต24 Affiliate ตรงนี้ครับจะแตะเข้าไปผมจะพาไปดูหน้า3นะครับโอเคแตะเข้าไปเลย ปั๊บ นี่ครับคือหน้า3เราจะเข้ามาหน้า3วิธีสมัครสมาชิกเกต24เห็นไหมครับ หน้า3เราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปดูเรียนรู้วิธีการสมัครสมาชิกเกต24ได้เลยครับ ส่วนรายละเอียดก็จะปรับให้เหมาะกับแต่ละคลิปนะครับ โอเค จบแล้วครับสำหรับวิธีการใช้คู่มือออนไลน์อย่าลืมนะครับด้านล่างจะมีปุ่มย้อนมีลูกศรปุ่มย้อนย้อนไปหน้า 2ของคู่มือออนไลน์หรือว่าจะกดที่ปุ่ม Home เลยก็ได้ครับไปที่หน้าแรกผมจะกดปุ่ม Home ให้ดูเนาะไปหน้าแรกเลย ปั๊บ เห็นไหมครับจะกลับมาหน้าแรกแบบนี้จากนั้นเราอยาก เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรในการทำธุรกิจ Srikrung เราก็สามารถเลือกแตะเข้าดูได้ โอเคครับ สำหรับวิธีการใช้คู่มือก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับสงสัยตรงไหนก็แอดสอบถามได้โดยตรงจากผู้ที่ส่งลิงก์นี้ไปนะครับลิงก์คู่มือเรา โอเคครับสวัสดีครับ